สวัสดีครับนายแว่น Channel ตามคาดนะครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐยืนยันตัวตนตั้งแต่ หนึ่ง มีนาคมเป็นต้นไป ก่อนอื่นก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้กับผมนายแว่นด้วยนะครับ เราก็มาดูไทม์ไลน์ของเดือน กุมภาพันธ์จนถึงเดือนเมษายนเลยนะครับของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ ก็วันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะครับ ก็จะเป็นการให้เข้าไปลงทะเบียนสำหรับโครงการเราเที่ยวด้วยกันนะครับ เป็นวันแรกเข้าไปลงทะเบียนได้ที่ ดับเบิลยู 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 เราเที่ยวด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเราก็จะนำรายละเอียดมาให้รับชมในในภายหลังนะครับ ส่วนวันอังคารที่ ยี่สิบแปด นะครับ ก็จะเป็นการนำรายชื่อเข้าครม.ของกระทรวงการคลังนะครับ แน่นอนครับในเดือนมีนาคมเป็นเดือนสำคัญนะครับ ที่จะต้องจับตานั่นก็คือวันที่ หนึ่ง มีนาคม คาดว่าน่าจะมีการประกาศรายชื่อ และให้ประชาชนเข้าไปตรวจสอบรายชื่อของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแน่นอนนะครับ แล้วก็ให้ทำการยืนยันว่าผ่านไม่ผ่าน แล้วก็รวมถึงให้เข้าไปทำการยื่นอุทธรณ์ได้ในเว็บไซต์นะครับ หรือว่าหน่วยลงทะเบียน คาดว่าน่าจะเป็นที่ธนาคารทั้งสามธนาคารก็ได้นะครับ แล้วก็สำหรับผู้ที่เป็นกลุ่มเปราะบางก็ทำการยืนยันตัวตนโดยมอบมอบอำนาจให้ผู้รับมอบอำนาจไปทำการยืนยันตัวตนแทนนะครับ อันนี้หลักฐานก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะครับ ส่วนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเก่านะครับ ก็มีเงินเข้าตามปกตินะครับ ส่วนวันอังคารที่ เจ็ด มีนาคมก็จะเริ่มเปิดให้โครงการเราเที่ยวด้วยกันเข้าจองห้องพักนะครับ ตั้งแต่ สิบ มีนาคมถึง สามสิบ เมษายนเป็นต้นไปนะครับ ส่วนวัน วันที่ สิบแปด มีนาคมนะครับ ก็บัตรเก่าก็มีค่าน้ำค่าไฟเข้าตามปกตินะครับ ส่วนวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมก็เป็นเงินสำหรับกลุ่มเปราะบางผู้พิการผู้สูงอายุนะครับ พิเศษอีก สองร้อย บาทกดเป็นเงินสด e-money ได้นะครับ ส่วนวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมก็สิ้นเดือนมีนานะครับ ก็เป็นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเก่านะครับ อันนี้ก็คือเมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายนกำหนดแล้วว่าให้ใช้บัตรประชาชนแทนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ อันนี้ก็ต้องยกเลิกสำหรับผู้ที่มีบัตรใบเก่าเป็นเดือนสุดท้ายนะครับ อันนี้ก็ต้องเอ่อเตรียมตัวให้ดีนะครับ ว่ามีเงินค้างอยู่ใน กระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ของท่านหรือไม่นะครับ ก็ให้ไปกดออกหรือว่าไปเช็คที่ตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารกรุงไทยได้นะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูสามวิธีในการตรวจผลสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ในวันที่หนึ่งกุมมีนาคมนะครับ หนึ่งคือตรวจที่เว็บไซต์นะครับ อันนี้ก็ต้องระวังเอาลิงก์ของมิจฉาชีพนะครับ อาจจะมาหลอกของท่านได้นะครับ ก็ขอให้ตรวจตามเว็บไซต์ของกระทรวงการคลังที่ประกาศออกมานะครับ ที่หน้าจอนี้นะครับ ทั้งสองเว็บนะครับ และสองตรวจที่หน่วยลงทะเบียนก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นธนาคารกรุงไทยธกสออมสินนะครับ คลังจังหวัด ที่ว่าการอำเภอเขตกทมสำนักงานเมืองพัทยา อันนี้ก็สามารถตรวจได้ หรือว่าใครที่ไม่สามารถเดินทางได้โดยไม่ไม่สะดวกนะครับ ก็ตรวจ ผลทางเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นหน้าจออันนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็สะดวกมากสำหรับผู้ที่เออไม่มีรถลาหรือว่าเดินทางลำบากนะครับ หรือว่าผู้สูงอายุหรือว่ากลุ่มเปราะบางก็สามารถตรวจผลทางโทรศัพท์ก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะสะดวกแก่ท่านนะครับ และเมื่อตรวจรายชื่อผ่านแล้ว ต่อไปก็เป็นขั้นตอนของการยืนยันตัวตนนะครับ สามขั้นตอน ขั้นที่หนึ่งก็คือไป ลง ยืนยันตัวตนที่ธนาคารทั้งสามธนาคารคือกรุงไทยธกสออมสินนะครับและสองเอกสารที่จะต้องนำไปสำหรับตัวเองนะครับคือบัตรประชาชนรุ่นใหม่ที่ยังไม่หมดอายุนะครับแล้วก็บัญชีพร้อมเพย์ถ้าท่านต้องการ โอนบัญชีนะครับสำหรับเงินอิเล็กทรอนิกส์เงิน e-money นะครับและสำหรับผู้กลุ่มเปราะบางผู้สูงอายุผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงที่จะต้องมอบอำนาจนะครับ สิ่งสำคัญที่จะต้องนำไปด้วยทุกครั้งก็คือบัตรประชาชนของเจ้าตัวนะครับถ่ายเอกสารไปด้วย แล้วก็หนังสือมอบอำนาจอันนี้ก็ต้องรอขึ้นทางเว็บไซต์นะครับโหลดในวันที่หนึ่ง มีนาคมเป็นต้นไปนะครับก็จะขึ้นที่หน้าเว็บไซต์สามารถสามารถดาวน์โหลดมาใช้ในการ ยื่นรับหรือว่ายืนยันตัวตนแทนได้นะครับสำหรับผู้พิการนะก็นำบัตรผู้พิการพร้อมสำเนาไปด้วยนะครับถ้ามีนะฮะแล้วก็หรือว่าใบแพทย์ถ้าสามารถไปให้หมอออกใบแพทย์ได้เพื่อระบุว่าท่านป่วยเป็นโรคจริงๆนะครับเพื่อในการยืนยันตัวตนอีกครั้งหนึ่ง และเอกสารที่ถ่ายออกมาทุกแผ่นนะครับต้องให้เจ้าตัวเป็นผู้เซ็นรับรองนะครับถ้าเซ็นไม่ได้ก็ให้ปั๊มรอยนิ้วมือมาแทนนะครับเพื่อทำการยืนยันตัวตนแทนได้นะครับ อันนี้ก็คือสามขั้นตอนในการยืนยันตัวตนของบุคคลธรรมดาและก็กลุ่มเปราะบางนะครับ ต่อไปก็ สำหรับกลุ่มผู้ที่จะต้องยื่นทำการอุทธรณ์นะครับเมื่อเช็ครายชื่อแล้วไม่ผ่านนะครับหนึ่ง สามขั้นตอนนะครับขั้นที่หนึ่งก็คือยื่นทางเว็บไซต์นะครับหรือว่ายื่นที่หน่วยลงทะเบียนอาจจะต้องยื่นที่ธนาคารกรุงไทยเท่านั้นนะครับและสอง คือการติดต่อหน่วยงานเจ้าของข้อมูลอย่างเช่นถ้าท่านไม่ผ่านเรื่องที่ดินก็ให้ไปติดต่อที่สำนักงานที่ดินหรือว่าไม่ผ่านเรื่องเอ่อรายได้กรมสรรพากรเนี่ยก็ให้ไปติดต่อที่ประกันสังคมนะครับอันนี้ก็ไม่ต้องสงสัยนะเพราะว่าเมื่อ ทำการตรวจรายชื่อแล้วขึ้นว่าไม่ผ่านนะครับถ้าเขาก็จะแจ้งรายละเอียดว่าท่านไม่ผ่านเรื่องอะไรแล้วก็ต้องไปติดต่อหน่วยงานไหนที่ใดนะครับแล้วก็ข้อสามจะต้องฟังผลตรวจซ้ำภายในสี่สิบห้าวันผลจะออกมาซึ่งภายในสี่สิบห้าวันนะครับถ้าผ่านท่านก็สามารถใช้บัตร ประชารัฐหรือบัตรประชาชนได้ทันทีนะครับแต่ว่าถ้าไม่ผ่านขึ้นมาแล้วก็ท่านก็หมดสิทธิ์สำหรับบัตรประชารัฐในรอบใหม่นี้นะครับซึ่งทั้งหมดนี้ที่พูดมาก็จะเป็นไทม์ไลน์ของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์จนถึงเมษายนนะครับเพราะฉะนั้นเป็นเดือนที่สำคัญแล้วนะครับเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการเข้าไปเช็ครายชื่อแล้วก็เข้าไปการยืนยันตัวตนนะครับเอกสารรายการต่างๆบัตรประชาชนเตรียมให้พร้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้กับผมนายแว่นด้วยครับสวัสดีครับ